สวัสดีครับท่านผู้ชมกับเกม Dragon Ball Z Dokkan ไม่ได้เลยนะครับผมก็คราวที่เราไปเราเปิดหาโกฟีดและก็ตัวละครของโกจิต้าเพิ่มนะครับผมอีก3ระเม็ดซึ่งสุดท้ายแล้วผลประกอบการในคลิปนั้นก็คือเกลืออย่างเห็นได้ชัดนะครับผม คือตอนนั้นอะผมก็ตัดพ้อกับตัวเองนะว่าแบบไอ้เหี้ย10 ปีทั้งทีกูเปิดไม่ได้สักตัวแม่งมีตั้ง6ตัวกูไม่ได้เลยสักตัวเลยเหรอหนึ่งในนั้นนะครับผมก็ พอผ่านไปหลายๆวันเข้านะผมมันก็อัปเดตโปลุนก้ามาใช่ไหมซึ่งโปลุนก้าเนี่ยก็สามารถเอาเพชรเนี่ยเป็นแลกตัวละคร10 ปีได้1ตัวฟรีๆเลยนะครับผมก็ ตัวที่ผมแลกมาเนี่ยจะเป็นตัวละครของเวจิโตะเว้ยท่านผู้ชม นี่ผมไปแลกเวจิโตะมานะครับผมก็บอกเลยว่าใช้สนุกมากเวจิโตะแบบสนุกมากจริงนะครับผมแบบ เฮียกูเปิดไม่ได้กูแลกเอาก็ได้นะครับผมแล้วพอผมแลกมาปุ๊บในใจผมก็แบบเฮียกูอยากได้โกจิต้าว่ะจริงแบบตอนนั้นเลยนะกูอยากได้โกจิต้าว่ะทำยังไงดีวะแล้วผมก็คิดในใจแบบอัดคลิปดีไหมตอนนั้นแบบลังเลอยู่อัดคลิปดีไหมวะ แล้วผมก็ตัดสินใจนะครับผมว่าไม่อัดดีกว่าเพราะว่าแบบกูเกลือขนาดนี้แล้วอะมันก็คงไม่ให้อะไรกูหรอกนะครับผมแบบแม่งเกลือชิบหายอะ10 ปีเกลือมากนะผมก็เลยแบบเปิดไปแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับจนถึง multi ฟรีรอบสุดท้ายแล้วเว้ยเอ้ยลองรอบสุดท้ายมั้งนะครับผมก็เปิดไปปุ๊บ มันเป็นแอนิเมชันของช้างกับชาวสู่บินมาเว้ยทั้งคู่แบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยแอนิเมชันดูเกลือจัดๆนะครับผมแล้วก็โกคูเป็นร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าตอนสู้กับฟรีเซอร์นะครับก็แบบ เกลือแหละนะครับผมน่าจะเกลือ และผลประกอบการเป็นไงอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู และนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นแอนิเมชันสุดแสนจะเกลือเกลือชิบหายดูยังไงก็รู้ว่าเกลือแน่นอนแต่มึงดันเสือกออกให้กูซะอย่างนั้นน่ะมึงคิดว่ายังไงวะเกมคือแบบคิดดูท่านผู้ชมแอนิเมชันโคตรเกลือเกลือเหี้ยๆดูยังไงก็รู้ว่าเกลือแน่นอนแต่มันออกให้ และคลิปที่ผ่านมาคืออะไรแอนิเมชันดีๆเยอะมากในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะผมแต่แม่งไม่ออกมาออกแอนิเมชันที่สุดแสนจะเกลือให้กูซะอย่างนั้นน่ะคือโคตรงงอะตอนนั้นแบบ เฮ้ออกได้ไงวะ ก็งงเหมือนกันนะครับผมตอนนั้นแต่มันก็ได้มานะผมกับโกจิต้า แม่ง ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยนะครับผมกับตู้10 ปีตู้นี้ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยคือกูก็งงเหมือนกันว่าแบบกูได้แล้วหรอวะและ multi นั้นเป็น multi ที่ดีมากเลยไงได้บอดี้มาด้วยนะ multi นั้นอะคือแบบ what คือเวอร์มากนะครับผมแบบอยู่ๆก็ได้มาแบบงงๆนะครับผมก็วันนี้ ผมจะมาเปิดหาโกฟีดกับโกฮังซุปเปอร์ไซย่า2กันต่อนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมีทั้งโกจิต้าแล้วก็เวจิโตะแล้วไงผมไม่ต้องการทั้งคู่แล้วตอนนี้ผมต้องการตัวละคร10 ปีตัวอื่น ก็คือโกฟีดแล้วก็โกฮัง2หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้มาทั้งคู่เลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้เกม ไหนๆอ่ะมึงก็ให้กูมาแล้วไอ้ตู้โกจิต้าที่แม่งอยู่ๆแม่งแอนิเมชันสุดแสนจะเกินแต่ให้กูกูก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะให้กูนะหลังจากที่เกลือมา4ตู้ติดฟังไว้ดีเกลือมา4ตู้ติดผมเชื่อเลยว่าครั้งนี้นี่แหละมันน่าจะหายเกลือแล้วนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าแล้วผมท่านผู้ชมว่าดวงของผมมันจะกลับมาหรือยังนะครับโอเคไป multi แรกกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเกลือมาแล้ว4คลิปนะ เกม หวังว่าคลิปนี้จะให้ผมได้แล้วนะครับผม จากใจเลย ให้กูได้แล้วเหอะจริงๆเกลือมาเยอะแล้วนะฮะโอ้โหบูหยำชาโอ้โห เอา ดูมันทำแม่ง มันหวังอะไรได้บ้างอะมันหวังอะไรไม่ได้ แล้วผมก็เห็นแอนิเมชันตู้นี้ใหม่ด้วยนะเว้ยมันจะเป็นแบบหลังจากขั้นบูไปอะขั้นบูจะเป็น Instinct นะครับผมก็จะเป็นแปลงร่าง5ขั้นของโกคูนะโกคูสเปซ่าก็อดแล้วก็ นั่นแหละมันก็ไป Instinct ได้อะของแอนิเมชันตู้นี้นะครับผม แต่แม่งเลย เปิดมากูก็เกลือ โกฮัง2ก็จริงแต่ตัวเก่า โกฮัง2มันก็จริงเมื่อกี้แต่ตัวเก่า อะไรวะเนี่ยงงเลื่อน กูต้องการโกฮัง2ตัวใหม่อะเพื่อนเพราะว่าโกฮัง2ตัว10ปีเนี่ยเรียกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ตีบ่อยมาก อาจจะบ่อยเท่าซูเปอร์ไซย่าโรเซ่ก็ได้นะครับผมกับโกคูแบ็กโรเซ่อะคือแบบอาจจะตีบ่อยประมาณนั้นเลยนะครับผมแบบแม่งบ่อยมากกับโกฮัง2นะก็เลยอยากได้นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะอ่ะไปหมวดที่2ถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยกูขอเอาเลยโกฮังฟีเจอร์ อนาคตแขนขาดข้างหนึ่งอยากได้มากนะครับตัวนั้นก็บอกโกฮังฟีเจอร์แขนขาดข้างหนึ่งกูก็อยากได้ถ้าได้มาผมจะดีใจมากเลยรู้ป่ะ ถึงถ้าไม่ได้10ปีอ่ะ อุ้ยโบลี่วีต้าฟิลเปล่าวะเอ้ยเดี๋ยวนะฟิลอันนี้เนี่ยโอเค อันนี้ combination ดีกว่าโอเคลืมเลยว่าเมื่อกี้กำลัง loading อยู่ downloading อยู่ว่าเอ๊ะอันนี้ใช่เปล่าวะโอเคมันใช่นะโบลี่วีต้าแล้วก็โกคูนะครับผมก็มา trio ชาวไซย่าดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมกับ combination อันนี้นะครับ ฟิวชั่นด้วยไงหรือเปล่าเอาไม่ฟิวแต่ไม่เป็นไรได้ combination แล้วอันนี้ combination แล้วนะครับผมโอเค เมื่อกี้กำลัง downloading อยู่แบบ เรียบร้อย Instinct นี่ไงหมดแล้วนะครับผมขั้น Instinct โอเคลุ้นกันอันนี้มีลุ้นแน่นอน มาโกฮัง2โกฟิกก็ได้สักตัวหนึ่ง มันต้องใช้แล้วเว้ย <sighs> บอลี่ อีกแล้วเหรอโอเคเปิดเส้นทางเพิ่มได้กูก็เปิดเส้นทางเพิ่มมึงได้นะกูก็ยังไม่รู้อ่ะ แม่งเอ้ยได้บอลี่โอ้ย เฮ้ยอยากได้โกฮังอ่ะได้บอลี่เฉยเลยโอ้โห เสียดายว่ะแม่งเอ้ย ถ้าได้โกฮังมันจะดีกว่านี้อีกอ่ะ โอ้ยบอลี่เหรอวะ บอลี่ก็ได้แหละก็เก่งนะครับผมไม่ได้กากเลยนะ เอาไปปลดเส้นทางมึงได้นะ โอเคอย่างแล้วก็คลิปนี้ก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างนะครับผมอ่ะไปกันต่อนะครับผมว่าสิ่งที่3นะ จะมีไม่ได้โกฮัง2กับโกฟีเนี่ยผมคิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมั้งนะครับผมที่เราจะเปิดกันนะครับในคลิปนี้10ปีผมก็น่าจะฟาร์มเพชรไม่ทันแล้วแหละนะครับผมเพชรผมมันไม่มีแหล่งฟาร์มเพชรแล้วนะ แต่โกคูรินกับโกเทน ดูไม่มีอะไรอ่ะ นั่นแหละตามนั้นสภาพเนาะ โอเค yes มาอย่างที่ต้องการไปเลยโกฮังฟีเจอร์แขนขาดข้างหนึ่งนะครับผมอยากได้มานานแล้วโอเคดี ดีมากดีมากดีมากได้ตัวอย่างน้อยก็ได้ตัวละครที่อยากได้แล้ววะเออดีถึงไม่ใช่10 ปีก็ตามแต่ผมอยากได้ตัวนี้มานานแล้วนะครับผมมีได้ใช้แล้วกูได้ใช้มึงแล้วเออ โอ้โหอยากได้มันเนิ่นนานอู้มีทั้งตรงนี้แล้วเหรอ yes โอเคเฮ้ยคลิปนี้ถือว่าไม่เกลือนะเว้ยท่านผู้ชม LR 2ตัวนะแล้วผมก็ได้ใช้ทั้งคู่ด้วยนะครับผมและตัวนี้ก็ยังไม่มีเอาไปใช้งานได้อีกเขาเก่งนะตัวนี้เก่งมากเลยนะครับผมกับโกฮังฟีเจอร์ตัวนี้นะแบบ เก่งอ่ะคือเก่งอ่ะแบบเก่งจริงๆอ่ะเอออย่าหยิบไปใช้เลยนะครับผมแต่ต้องไปปั้นก่อนโอเค multi รอบฟรีรอบสุดท้ายแล้วครับผมดูซิว่ามันจะให้อะไรผมมานะอ่ะไป อยากได้วะโกฟีดก็ได้โกฮัง2ก็ได้จริงๆสักตัวหนึ่ง10 ปี ขอได้ไหม มาอีกแล้วครับผมมันมาอีกแล้วเวจิต้าซะด้วยเออเวจิต้ามาฟิวชั่นกันดีกว่า ขอให้ใช่แล้วกันนะโกฮัง2หรือโกฟีดก็ได้มาต้องใช่แล้วรอบสุดท้ายแล้วครับผม มาฟิวชั่นไป ขอให้ใช่แล้วกันมา โกฮัง2ยิ่งดีเลยอยากใช้มากโกฮัง2นะครับผมโกฟีดก็ได้นะครับ มา ขอสัก คุณนึกว่าเฟกเอาแม่งเอ้ยไม่ใช่ ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ยรอบเนี้ยรอบนี้ใครครับขอโกฮังได้ไหม โกฮัง2อ่ะ เวจิต้าแพเน็ตนาเมกโอ้โห โอ้ย ทำไมผมได้ LR หลุด rate ตลอดเลยวะตู้เนี่ยทำไมกูได้ LR หลุด rate เยอะจังอะแม่งเฮ้ยหน้าตู้กูต้องเยอะกูยังเสือกได้หลุด rate
Hello there.
โอ้ โอเค บิวข้างตู้โอเคเออเฮ้ยกลายเป็นว่าผมเก็บตัวละคร SR SR ข้างตู้ครบเลยนะทั้งเฮอร์เคียวก็ได้อันนี้บิวข้างตู้ก็ได้เอ้ย ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ไม่แย่นะ <laughs> ผมคิดว่าไม่แย่นะคลิปนี้นะครับผมก็เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะครับผมโอเค เฮ้ยก็ไม่ได้แย่ก็ไม่ได้แย่เออ อ่ะอย่าไปปลด hidden potential กันดีกว่านะครับผมโอ้โห happy ว่ะคลิปนี้ happy จริงได้ตัวละครที่อยากได้ด้วยนะครับผมบอลลี่ก่อนเลย เดี๋ยวอัพคีย์ให้นะครับบอลลี่เพราะว่าเขาไม่มี critical ในตัวเนาะถ้าผมจะไม่ผิด ผมก็อัพคีย์น้ำอยู่แล้วแหละใช่ไหม กูไม่ได้จำผิดใช่ไหมมึงไม่มีคีย์ อ๋อมีโอกาสคีย์ เออมันมีโอกาสคีย์นี่หว่า โอ้มึงเอาอันดีก็ได้ ไหนๆมึงก็มีโอกาสคีย์แล้วอันดีเลยละกันนะครับผมก็พอดีจำไม่ค่อยได้นะว่า passive ตัวละครแต่ละตัวมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม อ่ะอัพแอนดี้เลยละกันไหนๆก็มีคีย์แล้วแอนดี้นำไปเลย จะได้ตีบ่อยๆนะครับ ชึบ โอเคมีอะไรไหมวิจิต้านี่ Rainbow Star นี่กูได้ทำดาวรุ้งอีกแล้วเหรอ ตัวละครดาวรุ้งผมเยอะแล้วนะ <laughs> โอ้โห ยังจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งดาวรุ้งนะฮะ โอเค ไปปลดรุ้งเลยแต่ในคลิปนี้ยังไม่จบนะท่านผู้ชมยังมีอีกนะผมคลิปนี้เรายังไม่จบนะครับผมเรายังมีเปิดกันต่อเนาะถ้าท่านผู้ชมถามว่าเปิดอะไรกันต่อพี่ตัวรุ้งยังมีแค่เปิดเดี๋ยวเปิดตัวรุ้งกันต่อไป ตัวรุ้งนี่แหละจะพลิกชะตาผมหรือเปล่าอยากได้มากโกฮัง2โกฟีดตัวรุ้งพลิกชะตาชีวิตให้ผมหน่อยขอร้องอยากได้นะครับอยากได้จริงๆมา นี่คือตัวรุ้งรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย mission 10 ปีที่ผมสามารถทำได้ตอนนี้คือหมดแล้วเว้ยคือผมก็ไล่เคลียร์มาแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วตอนนี้คือโดยครั้งตอนนี้ผมไม่มีอะไรทำท่านผู้ชม quest หมดแล้วนะครับผมตอนนี้ของแจกที่ผมสามารถ access ได้ก็ไม่มีเหลือแล้วนะครับผมแหล่งฟาร์มเพชรก็หมดแล้วเหมือนกันก็จะเหลือด่านเดียวนะครับผมก็จะเป็นด่าน Red Zone เนาะก็จะเป็นด่านสุดท้ายของ Red Zone เพราะว่าผมยังเล่นไม่ผ่านตอนนี้นะครับผมก็นี่ เนี่ยด่านสุดท้ายด่านนี่แหละแม่งจีเลนแม่งบ้ามากคือ จีเลนเป็นกูส้นตีนกูอะตอนยังไม่ใช่ร่าง full power นะร่างม่วงจีเลนร่างปกติเลยแม่ง super attack กู สล็อตแรกให้กูทำยังไงวะมัน super attack กูสล็อตแรกตลอดอะเล่นกูก็ตายอย่างนั้นตลอดเลยอะแล้วไม่ใช่อะไรแม่งมีตี attack all อีกไอ้เหี้ยเข้แม่งมีตี attack all อีกต่างหากโอ้โห กูยังเอาตัวรอดจาก phase นั้นไม่ได้เลยเว้ยกูจะไป phase full power phase ต่อไปกูยังไปไม่ได้เลยนะครับผมแม่งยากจริงนะ Red Zone อันนี้ก็ เดี๋ยวผมก็วันนี้ผมก็ใช้ item หมดแล้วไงผมก็ต้องรอวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นต่อถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ผมใช้รอบหมดก็ต้องรอวันต่อไปอีกแม่งเฮ้ยด่านจริงเลยแม่งยากจริงนะครับผมก็นี่จะเป็น quest สุดท้ายแล้วที่ผมเหลือให้ทำนะก็ เนี่ยเห็นปะไม่เหลือ quest แล้วท่านผู้ชมหมดแล้วจริงๆผมไม่มีแหล่งฟาร์มเพชรแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของ10 ปีแล้วแหละนะครับผมจะเปิดกาชาหากันนะครับ ก็ไม่รู้แหละว่าหลังจากนี้จะมีตัวละครอะไรเข้ามาบ้างกับ ตู้หลังจากนี้นะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมฟาร์มเพชรเปิดให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมว่าจะได้อะไรหรือเปล่าเนาะก็ 10 ปีเกลือมาเยอะนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่เกลือนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยตู้สุดท้ายตัวลุง ให้กูหน่อยนะครับผมนี่คือ3 multi สุดท้ายแล้วนะครับกับตัวลุง ไป โกฟีดก็ได้โกฮัง2ก็ได้ ขอหน่อยนะครับผมอยากได้จริงๆ จริงๆนะอยากได้มากเลย เวจิต้าทั้งยำฉาฟิลหรือเปล่า โอ้โหไม่เงยเวจิต้ามึงจะบินมาทำไมถ้ามึงไม่ฟิวชั่นวะฮัลโหล โอ้โหเฮ้ยดูไม่มีอะไรเลยอะ ตัวลุงให้กูหน่อย อยากโอ้โหทั้งเซโน่ เอาแล้วแบบนะทางตรงนี้ก็แบบเป็น แบบ support ของตัว crossover อ่ะเป็น support แหละนะครับผมตัวเก่าแล้วด้วยนะฮะ ไปหมดต่อไปกับตัวลุงนะครับผม จะได้อะไรประมาณนี้กูอยากได้จริงๆนะอยากได้อ่ะได้เปล่าโกฮัง2โกฟีด วิจิต้าทั้งบูมึงฟิลหรือเปล่า มึงฟิลหรือเปล่า มึงจะบินมาทำไมถ้ามึงไม่ฟิวชั่นวะโหล โอ้โหแม่งเลยเกลือสุดเกลือเกลือชิบหาย โอ้โห แม่งเลย โอ้โหเวจิต้า3เอาเข้าไป แม่ง นะแม่งเลยอันนี้เกลือใช่ไหม ใจจริงใจอีกใจหนึ่งก็อยากได้โก3 GT กับเวจิต้าบิยอนมูนะไปตัวเนี้ย เปิดให้หน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็ไม่มีโอกาสได้เปิดแล้วก็ให้มาสุดท้ายให้ตู้นี้เลยละกันนะครับผมไป อันนี้สุดท้ายให้เลยละกันไหนๆก็อยากได้แล้ว ฟิลหรือเปล่าเนี่ยมึงจะฟิลหรือเปล่า ฟิลเอาฟิลเฉย โอเคเอามา แล้วมึงฟิลให้กูอย่างนี้ก็เอามาลุ้นกันอะ โก3ได้หรือเปล่าหรือเวจิต้าบิยอนบูเอามาลุ้นเอาโถมีลุ้นเฉยนะครับงงเลยกู โอ้โห เมทัลคู หน้าตู้นะเมทัลคูลเลอร์อ่ะก็หน้าตู้แหละว่าอะไรไม่ได้ด้วยแม่งก็หน้าตู้จริงๆอ่ะ แต่แม่งกากอะว่าเมทัลคูลเลอร์อ่ะมันใช้งานไม่ค่อยได้เฟกเอาเฮ้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ย ตัวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไอเวเลยโอ้โห มึงก็มี ตัวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะฮัลโหล ให้ตัวอย่างนี้กูมา กูต้องการโกฟีดใหม่ไม่ใช่โกฟีดเก่าไอเวน ให้อะไรกูมาเนี่ยโอ้โหเกมกูเหลือจะเชื่อ แม่งเฮ้ยกูสับเฟกเอากูก็ลุ้นแม่งไม่ใช่ ดีเนาะโอ้โห เนี่ยมันไม่ได้เก่งเลยอะตอนเนี้ยแม่งอ่อนแล้วอะ ดูดิ นี่ขนาด ECA แล้วไม่ท่านผู้ชมดูแลสีมันดู มันกากแค่ไหนดู โคตรกากเลยอะแม่งเอ้ยกูไม่ได้ใช้แล้วด้วยอะ โคตรเศร้าอะแม่ง แม่งแต่ละตัว พอกันทีโอเคนะผมก็เป็นคลิปสุดท้ายของ10 ปีถึงแม้จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ก็ตามแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ตัวละครที่ต้องการมาอะนะ อย่างน้อยก็มีตัวละครที่อยากได้อ่ะ <sighs> เหนื่อยว่ะ เป็น10 ปีที่เหนื่อยมากนะครับผมแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้เวจิโตะกับโกจิต้ามาใช้งานนะครับผมก็เป็น2ตัวละครที่ควรมีติดไอเดีย <laughs> ควรมีจริงนะ2ตัวนี้เวจิโตะกับโกจิต้าควรมีจริง โอเคเรียบร้อยนะครับผม เฮ้ยยังไง10 ปี4ตัวที่เหลือ ค่อยเจอกันหลังจากนี้นะครับผมไม่รู้นะว่าจะไปโผล่ตัวไหนอีก10 ปีหลังจากนี้4ตัวเราค่อยเจอกันนี่อีกในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับผมซึ่งผมไม่รู้นะว่าจะมาอีกเมื่อไหร่ <laughs> น่าจะอีกนานแหละกว่าจะมารีนั้นเราเปิดหานะครับผมน่าจะอีกนานเลย ถามว่า10 ปี4ตัวที่เหลือเนี่ยผมจะได้ใครมากที่สุดนะครับผมผมอยากได้โก 3 GT อันดับหนึ่งเลยกูอยากได้มากรองลงมาโกฮัง2เว้ยรองลงมาก็จะเป็นโกฟีดแล้วก็เวจิต้าบิยอนบูนะครับผมนี่คือ4อันดับที่ผมแบบอยากได้ไล่ลงมาเลยนะครับผมแบบนะ แต่แม่ง อย่างน้อยก็ได้ติดไม้ติดมือกลับมาบ้างอ่ะก็นะ โอเคเหรียญคานิวาลผมก็ขาดอีก5เหรียญผมก็แลกได้แล้วนะครับผม1ตัว เดี๋ยวผมแลกเลยเนี่ย ผมจะรอแลก ตัวของนี่ เนี่ยอยากได้เนี่ยไอ้นี่เลยเนี่ยอยากกูแลกเลยเนี่ยอยากได้เนี่ยแม่งเลยไอ้นี่ก็เป็นอีกตัวนึงที่กูอยากได้นะครับผมโกฮังแฟมิลี่คาเมคาเมห้านะครับเพราะว่ามันเก่ง มากนะตอนนี้เดี๋ยวกูแลกเลยแต่ต้องหาอีก5เหรียญเนี่ยก็ เอ้ย ยัง เดี๋ยวหลังไปผมไปเปิดหาเพิ่มแล้วกันตู้10 ปีอะ ถ้าเกิดผมฟาร์มเพชรเพิ่มได้หรือเกมมันมีแจกเพิ่มอะเดี๋ยวผมมาเปิดหาเพิ่มนะผมกับตู้คานิวาลนะก็จะเอาเหรียญคานิวาลไปแลกตัวของโกฮังแฟมิลี่คาเมคาเมห้านะครับ ไป ดูหน่อยซิ2ตัวใหม่โอ้โหโคตรภูมิใจ โกฮังฟีเจอร์แขนขาข้างหนึ่งนะครับอยากได้มาแล้วได้ทันทีหนึ่งได้แล้วเย่ แม่งตอนมาครั้งแรกตอนตัวนี้มาครั้งแรกคือผมอยากได้มากนะเพราะว่าแม่งเท่ เท่แบบเท่เกินต้านจริงแต่แบบมาได้ตอนนี้ นานแล้วนะ ว่ะโกฮังตัวนี้มันออกปีที่แล้วใช่ไหม1 ปีอะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้น่าจะปีที่แล้วนะครับผมแบบนานมาก ผมเพิ่งมาได้ปีนี้ เห็นปะตัวละครเก่าๆกูเพิ่งแบบ next year เพิ่งมา unlock คิดดู กว่ากูจะได้ตัวละครเก่าๆแม่งนานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนานมากอ่ะอยากได้แบบอยากได้แต่แม่งก็ไม่ค่อยออกนะครับ โอเคบิวมีปุ๋ยให้ฟาร์มแหละใช่ไหม ใช่นะครับมีปุ๋ยให้ฟาร์มเดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยให้นะครับบิวโอเค บิวข้างตู้ก็เก่งนะครับผมได้ทั้งเฮอร์เคียว support ของ Earth Protecting Hero อันนี้บิวก็เป็น support เหมือนกันนะจะเป็น support ของ Successor ใช่ เนี่ยแล้วแบบแม่งตีอย่างบ่อยอะตัวนี้ <laughs> ตีอย่างบ่อยนะครับผมตีบ่อยมากจริงๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็ ไว้ อนาคตอันไกลโพ้นเราค่อยมาเปิดกาชาโดคังกันอีกนะครับผมต่อหลังจากนี้ผมก็คงต้องขอตัวไปฟาร์มเพชรกันก่อนละกันนะก็ไม่รู้นะว่าตู้หลังจากนี้จะเป็นตู้ของตัวละครอะไรก็เดี๋ยวผมทำคลิปมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ